โทรหาเจ้า
ครับ วันนี้นะครับ วิธีเฮานะครับ วันนี้ สังเกตดูนะครับ เมนูเฮา พ่อนอคานะครับ วันนี้เนาะ วันนี้เฮาจะ แม่ปีเขาจะ ตำน้ำพริกปลาจีนะครับ
ไปห้องห้าหน้า
เฮ้ยน้ำพริกห้าน้ำกะเออน้ำพริกห้าน้ำนะครับ แล้วผมก็จะมีซา ซาบะเขือแบบสูตรใหม่เด้อวันนี้เขาจะซาบะเขือเส้นน้ำปูนะครับ เนี่ย
มาให้กับมาหาแม่
นี่ครับ
เอามาหาแม่ให้
ช่วงนี้หน้าแรกเนาะโอ้นอคาเฮานี่งามขนาดครับ สังเกตดูนะครับ ดู เดี๋ยวแนะนำกัน <laughs> เรามาแนะนำ นอคาก่อนนะครับนี่เป็นไง เออ
โอ้
วันนี้เราจะลังสรรเมนูกันล้ำๆนะครับ
ยังบ่ได้กัน มาแล้วมาเจ้า ถ้าจะไปจ่วยเตหันกำหนนะยกแผ่นหันกำหน
นี่
คุยอาย
อ้าวเดี๋ยวมาดูต่อไปเนาะเราอย่างเงี้ยอย่างต่อนะครับเดี๋ยวนี้ขอหยัด แกะนอคาก่อนโอ้งามลงไปดู กับตำมะม่วงฮันตีนะครับเนาะ เออ อ้าวนะครับ ต่อเนื่องจากตะกี้เนาะเขาก็ มาดูส่วนผสมนะครับ วันนี้แม่ปีจะตำน้ำพริกห้าน้ำกับบะเขือส้มแล้วแม่ได้ อันนี้ก็เป็นบะเขือส้มจีนะครับ แล้วก็หอมแดงจีนะครับ โอ้ของกินบ้านเฮานะครับ ตะกี้ผมผสมมาต้อยนะครับเนาะพอดีไปช่วยละออนเขาเก็บทัวร์มานะครับโอ้เป็นฝนเป็นลมไหมอ่ะ ก็ไปช่วยเขาเออบัดตันได้หันนี่แม่เขาจีกันสักกำนะครับ เอาเป็นว่าผมอธิบายให้ฟังดีกว่าเนาะ เออเนี่ยบะเขือส้มที่เราไปแอนไป ไปจีหรือเอาไปมกไฟนะครับ แล้วก็ หอมแดงก็เหมือนกันนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวให้แม่ปีหลาบนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูส้ม
ในโคกก็มีพริกกับหอมนะแม่
อ๋อในโคกหั่นอ๋อเดี๋ยวพอในโคกนอกมีอย่างพันล่ำในหั่น นี่นะครับในโคกเขาจะมี พริกหนุ่มเฮาจีนะครับพริกหนุ่มจีเนาะแล้วก็
หอมขาว
หอมขาวนะครับที่อยู่ตรงปื้มปูนเนาะเออนะครับ มีสองอย่างได้ไหมเนาะเกลือเขายังไม่ได้ใส่แต่เนาะ
เกลือใส่อะ
อ๋อ
มันเค็ม
อ๋อเพราะว่ามันห้ามันจะเค็มนะครับ
นี่มัน
อ้าวครับจะให้แม่ปีกับโคกเนาะ
ปี
<laughs> ของกินบ้านเฮานะครับวันนี้อาจจะไม่ได้เซตกันเนาะก็ตามวิธีนะครับ แต่รับรองว่าเด็ดวันนี้เรามีของกินหลายหลายๆอย่างนะครับเด้อ
แม่ตุ่มใครเนี่ย
ปลามาเอวพอนะครับ
เนี่ยแม่ต้มเนี่ย
เนี่ยจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงเนี้ยครับแม่ปีว่า
แม่แม่ย่าใครกิน
ห้าน้ำก็แม่
น้ำหมก อืม
อ๋อมกถึง ถึงตัวถึงน้ำก็แม่
ใครน้อย
อ๋อนะครับนี่คือเอาไปมกนะครับคือแค่แบบ มกกับเตาไฟนะ เขาจะใส่ กระหน่ำมันครับแม่
ตัวก็ใส่อยู่
อ๋อนี่นะครับ โอ้เสียดายขนาด ที่ผมไม่ได้มาตันสักคำแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ว่า วีไอก็ว่าเออ คือง่ายๆครับก็เอาไปมกนะครับ เออเขาถามไปให้อีแม่เป็นว่า หอมหอมห้ามก นี่นะครับลงไปโขกกันเลย
แม่ใส่ซุป
จากหั่นแม่ก็ใส่ มะเขือส้มนะครับที่เขาซับไว้ตะกี้นะครับ โอ้ หอมแต๊ะ หอมขนาดครับบีบีไอเดอร์วันนี้เนาะ เสียดายขนาดติ่ม
ใส่ถ้วย
อ๋อเรียบร้อยอะไรไหมล่ะ อ๋อได้แม่ใส่ตักใส่ถ้วย
มันเกิดมันดึก ตักตัก
หอมมากเลยนะครับเนี่ย ผมว่าจุดไคลแม็กซ์มันน่าจะอยู่ที่ว่าแบบ มกห้ากับแบบ จีบะเขือส้มเลยเนาะ
จีหอมแดง
จีหอมแดงตัวนี้โอ้เหมือนกับน้ำพริกบะเขือส้มเลยแต่เขาจะมกห้านะครับ
แม่ใส่ผงชูรส
เออหน้าตาน่ารับประทานขนาด <coughs> เสียดายมีแฟตหน่อยนะอ้วนเนาะโอ้ หอมหอมนะครับสำหรับใครที่ชอบเมนูน้ำพริกเนาะ <coughs> เมนูนี้ผมว่าสุดยอด แม่ก็ใส่โอมามินะครับ ผงปรุงรสเฮานะครับ อืม
ใส่ผักป้อม
อ๋อใส่ผักป้อม ผักป้อมใบหอมเฮานะครับโอ้เพิ่มความหอมให้ น้ำพริกเฮานี่โอ้ ได้รสได้ชาตินะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับแม่
เสร็จแล้ว
โอ้โหเป็นไงครับ
อืม จะมีอย่างหนัก
น้ำลายปุหมดครับพี่บีไอ บีไอครับผม น้ำลายปุขนาดจิ้มแล้วไหม อ่ะให้แม่จิ้มพอ จับพอดี
เดี๋ยวใส่น้ำหาหน่อย
อ๋อ ใส่น้ำห้ามหน่อยนะครับ คือแบบมันจ่ายใส่ไปนะแม่เนาะเอาจับปากเขาว่า นี่ น้ำห่ามุกของเนี่ย สำคัญสูตรนี้สูตรนี้ต้องมุกนะครับเด้อ เออครับ เสียดายผมมาเหมือนกันสักกัน
ใส่เกียร์เนี่ย
เออ
ใส่เกียร์หน่อย
ใส่เกลือหน่อย เหมาะแต่แตะกินกับผักนึ่งนะครับน้องมีจิ้นทอดจิ้นปิ้งแอมเหวหน่อยนะโอ้สุดๆเลยนะครับ อ่า สำหรับนี้ก็เสร็จพิธีแล้วเนาะเดี๋ยวเขาไปพอ
พักหนึ่งคำมัน
พักหนึ่งพักหยังนะครับแล้วเขาจะทอดจิ้นทอดหยังกับเป็นนอนะครับ ครับต่อไปผมก็จะนำเสนอ เออแฟตออกเหลียง ครับต่อไปผมจะนำเสนอ เนื้อแดดเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปทอดเนาะโอ้โหวันนี้ อ่าดูกันชัดๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เนื้อแดดเดียวนะครับนี่เป็น เนื้อควายนะครับเนี่ย อ่า ผมก็เอาไปย่างแล้วก็ตากแดดไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทอดเนาะ ทอดกับ น้ำพริกเขานะครับโอ้เมนูนี่สุดยอดเลยนะครับอ่า เดี๋ยวผมขอซอยกำนะครับเด้อ ของกินบ้านเฮานะครับ น้ำพริกนี่มันถึงขาดไปได้เด้อถ้ามันกับจีนกับอย่างนี้นะ ผมว่าเด็ดเลยนะครับ ซอยให้พอดีคำนะครับ เราไปทอดสุดๆเลย เนื้อแดดเดียวฮะ อันนี้ผมแค่มักเกลืออย่างเดียวนะครับแล้วเราเอาไปตากเนาะ โอ้เจอได้เจอได้เจอได้ เหมือนมันจะซุกๆแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วมันมันม่านแดดเนาะ <laughs> มันม่านแดดหน่อย อ๋อ กินข้าวกันล้ำๆวันนี้ น้ำพริกกับจี้เนี่ยมันนึกขาดกันมาได้นะครับเด้อ มันเตือถ้าแบบ บีไอ้เนาะที่ว่าบ่ชอบกินแบบ บ่กินเนื้อหรือว่าบ่กิน บ่กินเนื้อวัวเนื้อควายนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่น พี่สาวเขาเนาะครับเนาะ <laughs> ป้าต้อยของน้องมะปางนะครับ เขาก็สามารถแบบ ใจจิ้นหมูก็ได้โอ้ย่างไฟร้อนๆนี่เนาะอ่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทอดนะครับ อ้าวนะครับ เราก็ทอดหมูแดดเดียวที่เขาซอยไว้ตะกี้เนาะ ลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆเลยนะครับ โอ้วันนี้สีไข่มืดๆหน่อยนะครับ บี บี ไอ เนาะ ก็ตามวิธีนะครับเหมือนเดิมนะครับ เนื้อแดดเดียวเขา กินกับน้ำพริกนี่สุดยอดแต๊ะ อ่าครับก็ทอดตามธรรมดาปกตินะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทอดกัมนะครับ ในหน้าตา น่ากินมากเลย หอมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ทอดกัมเนาะ อ้าวนะครับมากินข้าวด้วยกันเด้อวันนี้ของกินหลายอย่างหลายเพลงขนาดครับ นี่ นี่นี่มีเนื้อแดดเดียวนะครับแล้วก็น้ำพริกที่แม่ปีนำเสนอเมื่อกี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นอย่างเปล่า
ผักกาดส้ม
ผักกาดส้มตีป่อเขา เนี่ยไปเหมือนไงนะโอ้แต่เขามากินได้หมดนะครับ อันนี้เหรอจุ๊ไข่แม็กอย่างแม่นี่
ไข่มดส้มตุ๋น
โอ
ใส่ไข่
้ ตุ๋นไข่มดส้ม นะครับ แต่พวกก็จะเป็นปลาทูทอดปลากระดีทอดนะครับ ที่ขาดมาได้ก็จะมี
มีผักนึ่ง
ผักนึ่งนะครับที่เขานำเสนอข้างต้นมีตึง
หน่อข่านึ่ง
นอคานึ่งนะปอได้เออผักหนาม
ผักหนาม
อ๋อตัวใหญ่โลกเนาะ
อร่อยก็ อร่อยเหรอ
อะไรก็เจ้า
อร่อยเลยลูก
นอคาอร่อยก็
อร่อยอร่อย
อืม
โอ้
อืมสุดยอดวันนี้
อร่อย
<laughs> เมนูเขานะครับ
อืม
แม่ยักษ์นี่เปิดพอสักคำเนาะ
ไหน
<laughs> เนี่ยครับ
ไข่ตุ๋น
ไข่นี่
ไข่ตุ๋นเฮานะครับ
นี่
เออดูสังเกตดูครับ อืมน่ากินขนาดเลย
เป็ดเต้งมดส้ม
เต็งมดส้มนะครับเนี่ย น่ากินจังเลย
อืม
เอออย่ามาคบฟางจานนะลูก
นี่นะครับ <laughs> ดูใกล้ๆนะครับเด้อ สุดยอดเลยไข่ตุ๋นไข่มดแดงนะครับ ตุ๋นไข่มดแดงอีกเนาะโอ้โหวันนี้กินข้าวกิน ปลาด้วยกันนะครับเด้อพีพีไอครับ <laughs> เนี่ยโอ้มีผักลวกอย่าง ครับ วันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณก็สวัสดีครับ